ดีครับสินค้าเติมสต็อกโอ้โหมาอีกเรื่อยๆนะครับตอนนี้มาใหม่แล้วครับล่าสุดมาวันนี้นะครับก็เป็น M92 นะฮะเบต้านี่ก็สนใจทักนะครับเป็น Bell นะฮะเดี๋ยวเราเอาโชว์ในตู้เนาะ <laughs> หมดเกลี้ยงแล้วครับลูกค้าสั่งซื้อไป ก็มาเติมสต็อกนะครับพร้อมเล่นนะครับนี่ก็สอบถามมันฮะ จัดส่งทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะฮะ ครับ ทำกันสุดทุกวันเลยฮะโอ้เบต้านะฮะ นี่ครับ M92 นะฮะเป็นเทารัดเป็นเทารัด
ระวังตก
ไม่ใช่เกาลัดฮะเป็นเทารัด <laughs> ชื่อคล้ายๆกันฮะสวยงามมากมีลูกสูบแถมให้นะฮะ มี
ก็ระวังตก
ลูกไม้เวลาทำความสะอาดนะฮะเนี่ยสวยงามมากเดี๋ยวจะตกไม่ใช่อะไร ผมเอาวางตัวนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะครับ92เนาะอันนี้ก็เป็นก๊อก17นะฮะราคาเดียวกันนะสองรุ่นนี้ ใครก็สนใจทักมานะครับ โอเคนะครับ ครับรอ ลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ก๊อก17นะครับยุ่งๆนะ ก็เหมือนรีบนะก็อย่างว่านะไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะสวยงามครับก๊อก17มีลูกสูบมีอะไรแถมให้เป็นเบเรต้านะครับผม โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็น ก๊อก19นะครับกับก๊อก 18C ยิง auto ได้ราคาเดียวกันนะฮะ ใครแจ้งอีกทีนะลูกค้าถามมาก็ได้ฮะนี่19นะฮะ Gen 4ด้วยฮะมีลูกสูบประกบแถมให้นะฮะ โอเคนี่ก๊อก18C นะฮะมันจะยิง auto ได้บางคนอยากได้ auto ก็ต้องเป็นรุ่นนี้นะฮะ19ยิงไม่ได้นะครับผมที่ลูกค้าไม่เข้าใจ จะยิง auto ได้มันจะปรับได้นะฮะ นี่นะครับนี่มันจะเป็น 18C ยิงได้ ก็ขายดีครับตอนนี้ก็เติมสต็อกมา เยอะเลยครับโอเคนะฮะเนี่ย มีลูกสูบให้นี่ปรับนี่ได้นะจะยิง auto ได้ โอเคนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น ก๊อก26นะครับตัวนี้ก็พิเศษไม่ใช่ก๊อก26 P226 เป็น Sig Sauer นะฮะ อันนี้ก็ยอดนิยมขายดี ครับสินค้าตอนนี้ก็เริ่มจะทยอยขาดตลาดหลายรุ่นมานะครับ จะยุ่งๆหน่อย นี่ครับโอ้โห เป็น Sig Sauer นะฮะ สวยงามมากเลยนะ นี่ นะครับสวยงามกระบอกใหญ่ด้วย นะครับผม นะครับต่อไปก็จะเป็น sniper นะ sniper อันนี้ก็เป็นรุ่น โฟมโพลิเมอร์นะไม่ใช่โฟม ABS นะฮะ ตัวนี้ก็ราคาก็จะถูกกว่าไม้หน่อย นะครับผม sniper โอเคนะครับตัดกันข้างล่าง แล้วก็โชว์สนใจก็สั่งซื้อแล้วก็จัดส่งให้นะ นี่ครับ sniper ยอดนิยม ไม่ <laughs> ต้องใช้แก๊สใช้ไฟฟ้านะ ถือว่าโอเคนะเห็นไหม sniper มีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับมี speed ด้วยให้ด้วย มีสปริงให้ด้วยนะฮะรุ่นใหม่นี้จะมีสปริงแถมให้ ไม่ต้องห่วงฮะเราแถมให้หมดนะฮะ ถ้ามีก็หายนะครับไม่มีก็ตาม โรงงานส่งมาครับเราไม่ได้เอาออกนะฮะไม่ต้องห่วงฮะ ของเราจะครบทุกอย่างนะฮะของแถมที่โรงงานให้ อันนี้เป็นไม้แท้ ไม้แท้สวย ก็น่าสะสมนะฮะไม้แท้ ขายดีนะครับตรงนี้ โอเคนะครับปุ๊บ โอเคนะครับ สนใจทักมานะครับ โอ้โห สวยงามทั้งคู่เลย sniper ปืนสั้นก็มี <laughs> สนใจสั่งซื้อที่ร้านบีกันได้ครับเราจะส่งทุกวันนะครับ